เกือบวิ่งกันทั้งโรงพยาบาลหมอตกใจผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นสมองตายจู่ๆฟื้นขึ้นมาบนเตียงผ่าตัดบริจาคอวัยวะข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ชวนระทึกกันค่ะเกือบพากันวิ่งกันทั้งวอร์ดแล้วนะคะเมื่อจู่ๆผู้ป่วยชายซึ่งเกิดอาการหัวใจหยุดเต้นและสมองตายได้ตื่นขึ้นมาในขณะที่ศัลยแพทย์ในรัฐเคนตักกี้สหรัฐอเมริกากำลังผ่าตัดนำอวัยวะของเขาไปบริจาคค่ะเรื่องราวดังกล่าวถูกรายงานขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นเรื่องราวของคนไข้ที่ชื่อว่าแอนโทนีโทมัสฮูเวอร์ที่สองซึ่งตอนนี้เคสของแอนโทนีอยู่ระหว่างการสอบสวนโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐและรัฐบาลกลางนะคะโดยเจ้าหน้าที่ภายในระบบจัดหาอวัยวะของสหรัฐยืนกรานว่ามีมาตรการป้องกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นแล้วขณะที่ครอบครัวของแอนโทนีบอกว่าจะแจ้งกับสื่อต่างๆว่าประสบการณ์ของพวกเขาเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการปฏิรูปบางอย่างในระบบการคัดกรองผู้ป่วยบริจาคอวัยวะน้องสาวของแอนโทนีเล่านะคะว่าเขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแบปทิสต์เฮลท์ในเมืองริชมอนด์รัฐเคนตักกี้เมื่อวันที่เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนื่องจากใช้ยาเกินขนาดค่ะซึ่งหมอแจ้งญาติๆว่าแอนโทนีไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองหรือกิจกรรมของสมองและในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจถอดเครื่องช่วยหายใจนะคะด้านเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแบปทิสต์รายงานว่าโรเลอร์และครอบครัวได้อนุญาตให้บริจาคอวัยวะของเขาได้ในกรณีที่เขาเสียชีวิตโรงพยาบาลจึงได้ทดสอบว่าอวัยวะใดของเขาที่สามารถบริจาคได้และทางโรงพยาบาลยังได้จัดพิธีเพื่อเชิดชูเกียรติเขาอีกด้วยค่ะกระทั่งวันที่กำลังจะมีการผ่าตัดนำอวัยวะของเขาไปบริจาคโรเลอร์เล่าว่าเธอสังเกตเห็นว่าดวงตาของแอนโทนีดูเหมือนจะเบิกขึ้นและมองตามการเคลื่อนไหวของคนได้แต่โรงพยาบาลบอกกับเธอว่ามันเป็นเพียงแค่ปฏิกิริยาตอบสนองเรื่องปกติเธอบอกว่าเราเป็นใครถึงมาตั้งคำถามกับระบบการแพทย์ได้แต่ประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่แอนโทนีถูกนำตัวเข้ารับการผ่าตัดเพื่อนำอวัยวะของเขาออกมาแพทย์ก็ออกมาบอกว่าเขายังไม่พร้อมเขาตื่นแล้วซึ่งโรเลอร์ได้รับคำแนะนำให้พาแอนโทนีกลับบ้านและทำให้เขารู้สึกสบายแม้ว่าเขาอาจจะอยู่ได้ไม่นานก็ตามนะคะทั้งนี้โรเลอร์เพิ่งทราบรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับการผ่าตัดของแอนโทนีจากโรงพยาบาลและสมาพันธ์ผู้บริจาคอวัยวะในรัฐเคนตักกี้โดยอดีตพนักงานของโคด้าติดต่อเธอมาและส่งจดหมายถึงคณะกรรมการของรัฐสภาที่จัดการพิจารณาองค์กรจัดหาอวัยวะอดีตพนักงานของโคด้ากล่าวว่าเธอเห็นแอนโทนีเริ่มดิ้นทุรนทุรายบนเตียงผ่าตัดรวมถึงร้องไห้ออกมาอย่างเห็นได้ชัดพร้อมกันนี้โคด้าออกแถลงการโดยยืนยันนะคะว่ากรณีของแอนโทนีไม่ได้รับการนำเสนออย่างถูกต้องโดยยืนยันว่าองค์กรไม่เคยผ่าเอาอวัยวะจากผู้ป่วยที่ยังมีชีวิตอยู่และไม่มีใครในองค์กรถูกกดดันให้ทำเช่นนั้น อย่างไรก็ตามค่ะสำนักอัยการสูงสุดของรัฐเคนตักกี้รวมถึงหน่วยงานของรัฐบาลกลางที่ช่วยดูแลการจัดหาอวัยวะกำลังสืบสวนกรณีของแอนโทนีอยู่ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ